ครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ย ผมก็ บอกว่าจะมา สอนวิธีต่อ ครืนให้นะฮะ ก็เริ่มต้นจาก นี่นะครับ วิธีการต่อของผมนี่เป็น N นี่คือ N นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นไฟแช็กนะครับ เริ่มแรกนะฮะนี่จะเป็นวิธีต่อของผมนะครับ ผมก็จุดไฟ ตรงนี้ นี่ครับ พอจุดมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ เพื่อล็อกวิธีเราหมุนนะฮะ นี่นะครับ เป็นล็อกแบบนี้นี่นะฮะนี่เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่นะครับ จากนั้นนะฮะวิธีต่อของผมทีนี้นะครับ นี่คือเชือกนะครับในเชือก ที่การต่อของผมนะครับ ผมก็จะต่อแบบนี้นะฮะจับใส่แบบนี้นะครับนี่ นะครับ แล้วเราก็จะมาพันนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพันไปด้วยกันนะครับ ก็จะมามัดนะครับ ก็ ประมาณ8นะครับ ก็1รอบนะครับ แล้วก็2รอบนะครับ นี่ฮะ2รอบ แล้วก็3รอบนะครับ แล้วก็4รอบ แล้วก็5รอบ ครับ แล้วก็6รอบ แล้วก็7รอบ แล้วก็8รอบนะครับ ครับก็เนี่ยนะฮะ8รอบนะครับ แล้วก็พอถึง8รอบแล้วนะครับ เนี่ยฮะส้นมันก็จะแล้วก็เสียบใส่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ดึงนะฮะดึงตรงปลายเนี่ยนะครับ ดึงมันเข้ามา ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงปุ๊บ นะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> เนี่ยนะครับ ดึงเสร็จแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ นะครับ นี่นะ นี่นะครับ แล้วก็จะดึงให้มันตึง นี่นะครับ ดึงให้มันตึง ดึงสองข้างก็ได้นะครับ สองข้างให้มันตึง ปึ๊บ เนี่ยนะฮะแค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วครับนี่ นี่ฮะแค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วครับ เนี่ยวิธีการต่อนี่นะครับ นี่ นะครับ นี่คือวิธีการต่อนะครับ เนี่ยนะฮะการต่อ นะครับ อีกวิธีนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะตัดให้ดู อันนี้ผมตัดออกก่อนปึ๊บตัดออกก่อน อีกวิธีนะครับเพื่อน นะนี่คือวิธี หนึ่งก็เราก็หักจากตรงนี้นะครับหักตรงนี้ เอ็นตรงนี้นะครับ เราก็สอด นี่ปลายเชือกนะฮะนี่ นะครับนี่หักให้มันได้ประมาณนี้แล้วก็ นี่คือเชือกนะครับ แล้วก็สอดเข้า ตรงนี้นะครับ ปึ๊บสอดเข้ามา อย่างนี้นะครับแล้วก็จับไว้อย่างนี้นะฮะนี่คือจับไว้ แล้วก็พันเหมือนเดิมครับ พันเหมือนเดิม1รอบ2รอบ3รอบ ครับแล้วก็4รอบ แล้วก็เป็น5รอบ แล้วก็6รอบ7รอบ ก็8รอบนะครับพอถึงรอบที่8นะครับแล้วก็เสียบ เข้าไปในรูนี่นะฮะ นี่เห็นไหมครับ จากนั้นก็ดึง เนี่ยจากนั้นก็ดึงให้มันตึง นะฮะดึงให้มันตึงขยับเข้ามานะฮะขยับเข้ามา เนี่ยดูดีๆนะครับกล้อง เดี๋ยวกล้องดูไม่ทันนะครับ <coughs> นะฮะดึงให้มันตึง เนี่ยนะครับดึงยังไงมันก็ไม่ขาดครับ เนี่ยฮะ คือดึงให้มันตึงนะครับเพื่อนๆดึงให้มันตึงตรงนี้แล้วก็ ใช้กรรไกรเนี่ยตัดตรงนี้ นะกรรไกรตัดตรงนี้นะครับ เนี่ยดึงยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับเนี่ยดึง ครับดึงให้ดูนะครับมานี้ นะฮะนี่แบบนี้นะครับ มันก็จะได้เดี๋ยวจากตรงนี้นะครับเพื่อนที่มันเหลืออยู่เนี่ย เพื่อนๆก็ เอามาพันมาพันพัน พันเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็มามัดตรงนี้ นะครับ มัดตรงนี้แล้วก็เอาไปใส่ตรง ที่ดึงของคืนนะครับ ไอ้ทองเหลืองนะฮะ มัดแล้วก็ปุ๊บตัวนี้ก็ใส่ นะครับแล้วก็มาตัดตรงนี้แล้วก็ตัดแต่งให้สวยงาม ครับเท่านี้นะฮะรายละเอียดการต่อคืน นะครับเพื่อนๆก็ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจอะไรก็ นะครับแสดงความคิดเห็นมาเดี๋ยวผมตอบกลับไปนะครับ ก็ส่วนรายละเอียดของตัววิธีการต่อเนี่ยครับต่อหัวคืนเนี่ยผมก็มาแนะนำได้2วิธี นะครับแต่ผมว่าแบบนี้นะฮะมันจะ ทำง่ายกว่าครับแล้วก็วิธีการ ของตัวทองเหลืองนะครับที่ทำห่วงไหลลื่นมันจะ ไปได้ดีกว่าแบบนี้นะครับ ก็เท่านี้ครับก็เดี๋ยว คลิปหน้าค่อย ติดตามดูครับก็ส่วนตัวนี้ก็ แค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ